สวัสดีค่ะปอผ่านะคะ มาค่ะแชร์สูตรสไลม์ของเราในวันนี้คือสูตรซอฟท์มูสเค้กนั่นเองนะคะ มาจากน้องไอด้านะคะน้องไอด้านั่นเองนะแชร์มานานมากๆแล้วนะคะปาภาก็เรียงตามลำดับไหลตอนนี้นะได้กี่สูตรเลยอยากจะออกวันละสิบสูตรเลยค่ะป้าป้า <laughs> อยากจะอัดคลิปวันละเช้าวันเย็นก่อนนอนอะไรเงี้ยออกคลิปสี่เวลาเลยเป็นไงคะสามสิบวันได้กี่คลิปน้องๆ ป้าภาก็คือจะเปลืองกาวเป็นลังๆเป็นถังๆเลยเนาะโอ้ อยากรู้นะคะสูตรนี้จะเป็นยังไงกดไลค์รัวๆและตามไปดูกันเลยเค้กนะคะก่อนแรกเลยป้าภาจะใส่กาวลงไปนะคะกาวน้ำใสประมาณห้าออนเนาะใส่เข้าไปขวดหนึ่งนะถ้าสมมุติว่าใส่ถ้วยตวงเนี่ยมันจะประมาณแปดออนนะเราใส่แค่ห้าออนพอนะคะวันนี้เราใช้กาวเอลเมอร์นะคะสีใสค่ะ ใส่เข้าไปเลย ต่อจากนั้นนะคะเราจะใส่โลชั่นนะคะทั้งหมดสามปื๊ดค่ะหนึ่ง สอง สาม ใส่ครีมนวดผมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่บีบลงไปเลยครีมนวดผมเขาน่ารักดีเนาะ ของไดโซนะคะทุกอย่างหกสิบบาทค่ะ แล้วนี่ค่ะกิมมิคสำคัญของเรานะคะเราจะใส่ครีมอาบน้ำลงไปค่ะพี่พาจะใส่ไปหนึ่งซองเลยนะ ต่อจากนั้นเราจะใส่สีชมพูลงไปทั้งหมดสามหยดนะคะหนึ่ง สอง สามร้อยแล้วเราก็จะใช้ตะกร้อนะคะตีจนขึ้นฟูค่ะทั้งหมดเลย นี่นะคะซอฟท์มูสของเราเข้ากันแล้วค่ะเห็นปะเป็นเนื้อเดียวกันเป็นวิปครีมขึ้นมาเลยโอ้โห นุ่มมากค่ะ นี่นะออปตันพี่พาหมดขวดแล้วเดี๋ยวเราจะมาเติมกันน้องๆสามารถหาหัวบีบแบบนี้ซื้อทุกอย่างยี่สิบบาทได้นะแล้วก็เอาน้ำยามาใส่ไว้เวลาบีบออกไปอ่ะมันจะกะได้ง่ายกว่าที่เราจะเทพรวดเดียวนึกออกไหมใส่ทีละปื๊ดสองปื๊ดอะไรอย่างเงี้ยกันชัดๆน้ำยาล้างตาออปตันเขาจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะค่ะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเปิ้ลพาจะลองใส่นะแล้วก็คนไปด้วยค่ะสักสองปื๊ด คนคนคนเห็นไหมจับตัวเป็นก้อนเลยค่ะทุกคนไม่ได้ยากเลยเห็นไหมคะ ประมาณแค่นี้เองทำง่ายๆค่ะแค่นี้เราก็จะได้เค้กมาเชยชมแล้วค่ะน้องๆโอ้โห ดูสิ นี่นะเดี๋ยวเปิ้ลพาจะสอนทำของกินนะคะน้องๆอยากกินอะไรเป็นพิเศษอยากให้ทำสอนอะไรพวกอาหารหรือว่าจะเป็นขนมนะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเฮ้ยมันแข็งไปอ่ะทุกคนอ่ะเนื้อเขาจะเป็นแตกๆอย่างนี้เห็นปะซึ่งมันจะนวดเข้ากันยากมากแก มันต้องออกแรงมากแก ใครบอกสลามไร้สาระ มาเจอจีนเจนี่ <laughs> นวดจนกล้ามขึ้นหมดแล้วจ้า นี่เห็นปะมันมีความแบบแตกสะแลกขาดมากๆ ดู ดูยืด เรามาทั้งทั้งก้อนเลยนะคะ เข้ากันเนียนแล้วก็จะเล่นออกมาฟินเองค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำยาเพิ่มนะคะ ถึงมันจะติดติดมือหน่อยนะ ไม่เป็นไร นวดค่ะ ให้เขาเข้ากันแค่นั้นเป็นพอค่ะ ดึงยืดนะ ใส่โลชั่นไป สองปื๊ดละกัน อ่ะ นวด เป็นไงคะ นุ่มขึ้นไหม โอ้โอ มีความนุ่มค่ะ นุ่มค่ะน้องๆดู โอ้โห นุ่ม นุ่ม แต่ว่ามันยังคงแบบว่า อ่าเขาเรียกยังไงอะไม่เหลวเท่าที่ควรค่ะน้องๆ งั้นเราใส่น้ำกับโลชั่นดีไหมเฮ้ยแต่มันเหลวลงนะ ใส่เข้าไปอีก อยากนุ่มมากนุ่มน้อยน้องๆบอก อ่ะ เดี๋ยวลองดู นี่ทั้งหมดเท่าไหร่ละ สี่ปื๊ดใช่ไหม จะนุ่มไหม ถ้าเมื่อกี้นี้เราใส่น้ำยาทำสลามแค่ปื๊ดเดียวมันก็ได้แล้วป้าป้า อันนี้เรามือหนักไปหน่อยนะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละจ้า เสร็จแล้วค่ะทุกคนดูสิ เออเออนุ่มมากค่ะ ดูยืด เอ้ยชอบ ยืดมาก เดี๋ยวจะถ่ายเห็นหน้าอีกทีหนึ่งนะ นุ่มมากค่ะทุกคน นุ่มจริงๆด้วย นี่แก้สลามแข็งนะ คือมันเงามากค่ะ เนื้อเงา แล้วก็เนื้อนุ่มค่ะ ดูยืด เดี๋ยวเราจะมาทำแบบอย่างนี้ให้ดู สุโคยมากอ่ะ ชอบสุดๆเลย นี่เห็นปะ สวยมากค่ะทุกคน ลองจิ้มดู ป้าพาชอบตรงเนื้อ เนื้อเขาเงามากอะเนี่ยเห็นไหมยืดไปถึงไหนถึงไหน มาเดี๋ยวป้าพาจะยืดให้ดูว่ามันยืดได้ขนาดไหน นี่นะ ดึงยืดเห็นไหม อ๋อโอนมกล่องมา เอ๊ซึ่งมันดีมากอะน้องๆดูดิโอ้ ประทับใจสุดๆเลยชอบนะคะครีมมูส มูสครีมเค้กปะ ชื่อคลิปอะไรพี่ผาพูดไม่ถูกเลยสักอย่างหนึ่งนะนี่น้องๆชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจให้ปอผานะคะกดติดตามและอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปอพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ จะทำให้มันเป็นลูกโป่งไงนี่ไปแล้วนะ ฟินอะ